เดี๋ยวเริ่มยังไง
ก็เดี๋ยวเริ่มเก็บเลย เดี๋ยวรถมา
นี่ เดี๋ยวเริ่มเก็บเลยครับเดี๋ยวผมจัดการเลยพี่เดี๋ยวเก็บของใส่ลังก่อนเดี๋ยวรถมาครับ นี่ครับ ไง ผมเชื่อมสไปเดอร์แมน
เดี๋ยวหนูจะรีวิวงานคาร์บอนแท้ว่ามีอะไรบ้าง นี่มีวาน Kevlar ขาวใช่ป่ะเธอ
เฮ้ย110
เอาและที่อันเนี้ย
เนี่ยวานเกยตื้น
นี่อันนี้วาน ดำนะคะ เผื่อใครอยากได้ นี่ มีที่วางทุกชิ้นเลยเนาะ อันนี้เฮ้ยอันนี้บางโคลนของอะไรมันเป็นคอนโซลของ
คอนโซล110ป่ะวะ
ฮอนด้าอะไรเนี่ย
110 110
110หรอ นี่ประมาณนี้นะคะ
นี่
แล้วก็มีชิ้นเล็กชิ้นน้อย
เดี๋ยว ชิ้นน้อย
นี่
ประกอบหลังก่อนดิพี่
มีข้างในด้วย
นี่ข้างในนะครับ
แต่เราต้องถอดรูใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวต้องถอดไปก่อน นี่ครับเริ่มเลย นะ แป๊บเดียวพี่ไม่นานแล้วแป๊บเดียว ตรงนี้ของเครื่องนะครับ
เป็นพักที่ไหนกันอ่ะ
B2 ครับ
มีทู
อยู่ B2 อยู่ทางนี้ปะ B2 เออใช่น่าจะอยู่ทางนี้ หลังซุกี้ตีน้อยนะครับ นี่นะครับ มา เอา อุปกรณ์นะครับ
เอ้าโอ๊ยตกใจหมดนึกว่า
เดี๋ยวเริ่มลุยกันเลย